สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมในรายการ Vania Game Review ครับผมวันนี้ผมมาอยู่ในเซิร์ฟ 4Magazines และวันนี้ผมก็อยู่กับแอดมินนะครับใน 4Magazines ของเรานั่นเอง
สวัสดีครับผมนายโฟแมกซีนนะจ๊ะ นี่มา รีวิวตัวเกมเซิร์ฟนะครับ
ตัวเกมเซิร์ฟแล้วผมคุณก็สังเกตนะว่าผม มุมมองเปลี่ยนไปมากๆนะผมก็สวยขึ้นเยอะ
อย่างแรกก็คือเนี่ยดูมุมมองเลยฮะจะมองตีนอะไรอย่างนี้ได้นะฮะ
มองตีนนะผมมองตีน
แล้วก็ดูที่ดาบครับมันก็จะอะไรยังไงมุม
ดาบ ก็จะมีการเคลื่อนที่แบบสมจริงครับผม
น่าจะ ถ้าแบบอันเก่าไม่ได้ลงวัดมันก็จะมีมือยื่นออกมาเห็นไหมครับ
เป็นมือยื่นออกมาเลยครับผมเป็นแบบเห็นเป็นดาบไงไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ
ถ้าสมมติเอาดาบออกนะครับนี่มือก็จะนิ่งนิ่งเลยครับไม่ต้องมีมือยื่นออกมาครับ
เนี่ยมือก็ไม่มีผมก็เวลาเดินก็ดูมือ
ครับแล้วก็อย่างที่สองคืออะไรครับ
อย่างที่สองนะผมตอนนี้มีอะไรอีกวะ <laughs> ก็ช่วยกัน เติมหน่อยนะผมก็ตอนนี้ขาดอีกแค่300 บาทเองเติมช่วยกันเติมบ้างเดี๋ยว follow จะได้ follow แบบไม่หลุดกันนะครับผม
โอเคครับก็เดี๋ยว อย่างที่สองครับอย่างที่สองอันนี้ครับดู
นี่เลยครับผมก็คือเนี่ยกล่องข้อความครับผมขึ้นมาตรงนี้ครับผม
พิมพ์นะ ครับผมคุณลองพิมพ์ดูดิครับ พิมพ์อะไรก็ได้
เดี๋ยวนะมีข้อความประจำตัว <laughs>
อย่างนี้พิมพ์เยอะๆเลยครับ
พิมพ์เยอะมันก็ต้องพิมพ์จุดอย่างเดียวดีวะ แต่
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ผม enter แล้วไม่ถนัด
ก็จะมีขึ้นแบบนี้นะครับโอเคก็ mod หนึ่งก็คือ mod Smart Moving
Smart Moving ก็อย่างที่เห็นกัน Smart Moving ครับผม
มันก็เวลาบินนะครับดูเวลาบินโอ้โหแม่งโคตรเฟี้ยวเลยว่ะกด F5 ดูครับ
Smart Moving เอ๊ะแต่กี้มันยังเป็นซูเปอร์แมนอยู่เลยไม่ใช่เหรอ ทำไมตอนนี้มันกลายเป็นแบบธรรมดาแล้ว
อ้าวมึงกดอะไรเนี่ย F9 ตอนเนี้ย
บ้านสไตล์ 4Magazines ครับผม
นี่พอเข้ามานะครับจะเป็น เหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ
เก้าอี้นั่งได้เปล่าเนี่ยลง Smart Moving นั่งได้เปล่าวะ
เอ้ยแล้วมันกดอะไรนั่งวะ
กดที่ขวาได้ป่ะไม่ได้
ไม่ได้ช่างแม่ง
ไม่ได้มันเป็นแค่บันไดครับวันนี้มาแปะแค่นั้นแหละ
เละเละเละดูครับดูขึ้นไปครับขึ้นไปจะพาชมนะครับ
ตอนนี้ โอเค
โอเคมันมีก็มีแค่ที่นอนครับ จบครับ บ้าน
ที่นอน
มีแค่นี้ครับ
มีแค่เนี้ย มันมีแค่นี้จริงเหรอวะ
ครับผม ก็มีอะไรละ
โอ้ย บิน
ที่ คุณไอซ่ามันบินได้ อย่าไปตกใจนะ เพราะว่าเขาไอ้นี่อะไรนะเติมไปนะครับ
ครับพลังมันนี่ครับผม
ลองพิมพ์ดูฮะลองพิมพ์ดู
ลองพิมพ์ดูว่าผมมันจะขึ้นเป็นแบบ เดี๋ยวนะ มันจะขึ้นเป็นแบบพลเอกนะครับผมมันขึ้นพลเอกเลย
แล้วข้อเสียของ mod นี้อย่างหนึ่งคือมันจะถ่ายหนีรู้สึกจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าลองกด F1 ดูฮะ F1 เนี่ย ตัวเราจะอยู่นะฮะ
ครับ
มันจะไม่
ตัวเราก็จะเห็นนะเป็นตัวเรา มันก็จะไม่หาย
มันแม่งเป็นแบบนี้นะฮะ เย่ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ แค่มารีวิวเซิร์ฟกับพาชมบ้านเฉยๆก็
ลองโดดลงไปหาสนามโอลิมปิกกันดิ <laughs> เนี่ยผมสนามโอลิมปิกก็ผมเนี่ย
อ้าวเฮ้ยมึงไปไหนแล้ววะ
สนามโอลิมปิกนี่ โดดลงมาเลยเนี่ย
อ้าว
เฮ้ยไม่ได้ลองยิงธนูด้วยมันเป็นยังไงเวลาลองยิงธนูดู
เดี๋ยว
ลูกดอกไม่มี
มีนะครับก็จะมีโอลิมปิกนะครับ ก็รีบๆเข้ามากันนะครับ รางวัลก็คือ VIP 1 วันนะครับ1 วันด้วยนะครับ
ดาวไปพันอย่างเงี้ย
จะ ให้แอดมินทำอะไรก็ได้นะครับ ให้แอดมินแบบ enchant ของได้อะไรประมาณนี้นะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเวลาวางบล็อกจะเห็นเป็นไงอ่ะอ๋ออย่างนี้ แล้วก็เอานี่เป็น permission วางไม่ได้
ก็มัน protect ไว้นะฮะ ก็มีอะไรมากนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ
แหลกอะไรนะ
ก็แค่นี้แหละครับ
แค่นี้นะผมก็เป็นตัวเกมเซิร์ฟสนับสนุนตัวเกมเซิร์ฟครับผม
ครับโอเคครับ
เดี๋ยว Link ผมใส่ไว้นะผมก็ใน description นะผม โอเค สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดี